รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีพี่น้องนักโขกหมากรุกทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นำบันทึกแต้มบุกของ เอ ไอ มาฝากกันอีกแล้ว แดง เอ ไอ ขาวผู้เล่น PlayOK เอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ไปดูแต้มกันเลยดีกว่าครับสำหรับในแผ่นนี้ครับผม เปิดขึ้นมาด้วยเม็ดสำหรับคู่ต่อสู้ของ เอ ไอ หมากขาวดีกรีแต้มพันห้ากว่าเลยครับ อ่า ไม่ธรรมดา เดี๋ยวเรามาศึกษาแต้มกัน เอ ไอ เจอเบี้ยคู่ขวา จะรับมือยังไง เดี๋ยวมาดูกลศึกหมากรุกไทยใน อี พี นี้กันโคนผูกเม็ด เอาละครับ เป็นศึกระหว่างม้าเทียมกับม้าโยงขวา เต็มทรงเลยมา ไปกระบวนด้วยเบี้ยคู่ริม เอ ไอ สวนด้วยเบี้ยคู่ขวา อ่า จังหวะนี้แทงมาก่อนเลย หยุดพื้นที่ โอ้โห เปิดบ่อล่ออย่างนี้ครับ ใครจะอดใจไหว โอ้โห โดนเปี้ยงเข้าให้ครับ โอ้โห มีซอก อ่ะ กินตัดเข้ามา ร้ายจริงๆครับ แต้มนี้ จังหวะนี้มาก็มีเป๋แล้วครับผม เดินโคนผูก โอ้โห สวยงาม กินเลยครับ มันเขี้ยวจริงๆ เอ ไอ เอาไปอีกครับ จังหวะนี้ อ่ะ ล้วงคองูเห่าซะหน่อย เดินโคนไล่ ไม่ไปครับ โอ้โห เล้าหรือ อย่างนี้จะเสียโครงสร้างเบี้ยหรือเปล่าสำหรับหมากสีขาว น่าศึกษาครับ เอาละ สงครามยังอีกยาวไกลครับ จังหวะนี้ โดนไปอีกหมัดหนึ่งเปี้ยงเข้าให้ โอ้โห เอาไม่กลัว โยกม้าบุกขึ้นมา ซัดเลยครับผม อือหือ อ่ะ ได้เบี้ยคู่นะ ดูว่า เอ ไอ จะจะทะลวงยังไง เอ ไอ เลือกใช้เบี้ยครับผม เคลียร์เข้าไป โอ้โห เอาละครับ วัดเชิงเบี้ยกัน จังหวะนี้ โยโยเป็นมัดสลับซ้าย อ่ะ ขึ้นสูงมาเลย โยกขุน อื้อหือ คายเม็ด ไม่เอาครับ เดินขุนมาผูกเบี้ยริม กันเม็ดด้วย อ่า มีขู่ซ้อนเหรอ จะกล้าแลกเหรอสำหรับหมากสีขาว ไม่สนครับ เอ ไอ ซ้อนเรือปีกขวา อ่ะ ย่อครับผม จังหวะนี้ย้ายเรือมา กดต่อขุน หลบครับ อยู่ทำไม โอ้โห โครงสร้างเบี้ยตันอย่างนี้ คู่นี้จะแหวกกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน จังหวะนี้มาครับผม อ่า ได้ซ้อนดั่งใจนึก เอ ไอ เขาไม่กลัวครับ มากล้าแลกหรือเปล่าสำหรับหมากสีขาว จังหวะนี้เปิดแต้มนี้เลยครับ พันห้า โอ้โห เอายังไงดี เอ ไอ เอ ไอ ก็บอกมีอีกไหมเนี่ย <laughs> กินหงายเลย อือหือ บุกแบบนายทุนจริงๆครับสำหรับผู้เล่น PlayOK กินเลยครับ ดู เอ ไอ โจมตีเบี้ยจุดอ่อนครับ โอ้โห จังหวะนี้ อ่ะ บุกเลยครับ เทหมดหน้าตัก กินครับผม เปี้ยงเข้าให้ โอ้โห เห็นไหมเนี่ย ผู้เล่น PlayOK ช็อตนี้ โอ้โห ไม่สนครับ หรือจะแลกเรือกับม้าเหรอ ผู้เล่น PlayOK จังหวะนี้เลือกกินเบี้ยตัวนี้เข้ามา โอ้โห อย่างนี้ก็น่าจะโดนเต็มตรีนเลยครับผม อือหือ ไม่น่ารอดครับ จับม้าผูกกระบาลเข้าไปทีหนึ่ง โป๊ก อยู่ไม่อยู่สำหรับผู้เล่น PlayOK โอ้โห หลบมานี่ครับผม แล้วก็ขอยอมแพ้ เอ ไอ ณ ตำแหน่งนี้เลยครับ โอ้โห ยาวไกลเลยครับ ขุนตำแหน่งนี้นี่ มีไม่ตึงมีแต้มค่อมม้าโคนอีก โอ้โห ฟาดลุกอีก เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ ก็เลยขอยอมแพ้ไปสำหรับผู้เล่น PlayOK ในกระดานนี้ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาแม่ไม้หมากรุกไทยกันครับ ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่าน และขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ครับ ชื่นชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ เป็นแฟนพันธุ์แท้หมากรุกไทยกดติดตาม เจอกันในกระดานหน้าครับ สหายนักโขกหมากรุกทุกท่าน